สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนพี่น้องเด้อ มากินข้าวตอนเที่ยงนำกันพี่น้อง ปิ้งปลานางพี่น้อง ตำมาแตงใส่หมากถั่วพี่น้องใครเคยกินแน่พี่น้อง
ตำถั่วให้
มาแซ่บๆกับพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง ข้าวเที่ยงกันเด้อ ตำหมักถั่วให้ใส่หมักแตงพี่น้องปิ้งปลาหนังมาเด้อมาเด้อ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนเที่ยงกับพี่น้องเด้อ
ข้าวนำกันเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมิดทุกคนทางลาวทางไทยทางต่างประเทศมาเด้อ แล้วก็มาเด้อสลีเอ้ยข้าวนำเอื้อยเด้อล่ะเด้อ ตำหมักถั่วใส่หมักแตงปิ้งปลาหนัง เล็กเมื่อกี้ เออพินมาเด้อ แล้วก็ต้นวัง แล้วก็เพนเป้มาเด้อเฮ้ย <laughs> มากินข้าวเสียงนำกัน ลูกๆหลานๆเมิดทุกคน มามา นี่ว่าได้อยากดอกเพราะว่าบ่บ่กินข้าวเที่ยง นั่งเป็นหมู่ร้านซื่อๆกินแต่ข้าวเช้ากับข้าวแลงแม่หมอนน่ะ อันเรื่องโทรศัพท์มั่วพี่น้องเอ้ยไปหาช่างก็ช่างก็เฮ็ดบ่ได้มันเป็นนำกล้องเพิ่นว่า เป็นนำกล้องมันต้องเปลี่ยนกล้องใหม่เพิ่นว่าเด้ต้องสั่งเอา โอ้ยเปลี่ยนกล้องใหม่จักสิเท่าใดอีกเนาะบาทนี่ ก็เลยบ่ได้สั่งดอก บ่ฮู้ว่าราคมราคามันเท่าใด แม่หมอนก็บ่ได้สั่งเพิ่นว่ามันเป็นนำกล้อง ปรับบ่ได้พี่น้องอดซาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแม่หมอนสิซื้อหน่วยใหม่ก็ <coughs> บ่มีเงิน <laughs> เครื่องนี่ก็ซื้อ สี่พัน กว่าบาทซัมซุงเลยนี่แม่หมอนใช้อยู่เดียวนี่นะ สี่พันหกร้อย กว่าบาทเห็นตัวนี้นะ เครื่องตัวนี้นะ โอ้ยบ่มีปัญญาซื้ออีก
ถ้าเป็นเงินลาวก็เป็น
บ่มีเงิน
ล้านบ่แม่
เงินลาวก็ล้านปลายพี่น้อง ล้านสามแสนสิบสองพันซื้อเครื่องนี่ สี่พันกว่าบาท พี่น้องมาซื้อใหม่โลดแม่หมอนเอ้ย <laughs> โอ้ยแม่หมอนบ่มีเงิน แม่หมอนบ่มีเงินซื้อ อดถ่ายตัวนี้แหละไปก่อนซ้ำซาได้เงิน หาหยังล่ะ
เจ้า
เจ้าข้างหลังเจ้า จะเสื่องไว้ข้างหลัง เสื่องตัวเอง ซ้ำซาได้เงินก่อน จังสิว่ามัน อดเบิ่งไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อดเบิ่งไปก่อน <laughs> สร้างเพิ่นว่าบ่ได้ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนกล้องมันใหม่กล้องมันเอง ต้องสั่งเอาเพิ่นว่าก็จักสิเท่าใดเราก็บ่ฮู้ราคาคือกัน บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใด อะไรอ่ะเบิ่งเบิ่งไปนี่แหละเบิ่งตัวนี้ก่อนค่ะ ซ้ำซาได้ ซื้อหน่วยใหม่ ถ้าได้เงินซื้อหน่วยใหม่ อดเอาเด้อพี่น้องเด้อมัวกะหากะเบิ่งไปก่อน <laughs> ซ้ำซาแม่มอนได้ ซื้อเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่มีเงินเนาะยังบ่ทันได้เงินเงินก็จับหันวิทย์นี่จับนี่วิทย์หันก็บ่พอสิได้เฮ็ดหยังดอก เฮาบ่มีทุนเฮา ยังบ่มีช่องเฮาก็น้อยๆเฮาก็เปิดช่องใหม่ก็ช่องน้อยๆเนาะพี่น้อง อืม ก็ยังบ่ได้เงิน หลวงหลายคือเพิ่น เฮ็ดไปเบิ่งไปนี่ล่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่ก็ เฮ็ด YouTube นี่ก็ใช้เงินเน็ต เงินเน็ตนี่เปลืองเปลืองเงินเน็ตพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งแปดสิบบาท จำพอเงินเน็ต เดือนหนึ่งเท่าใดเลยแปดสิบบาทเดือนหนึ่งสองพันกว่าบาทเนาะพี่น้องเฉพาะบัตรโทรศัพท์จ้ะ ตกเดือนหนึ่งสองพันกว่าบาทจ้ะ บางครั้งก็เขาสามสามพันพอแล้ว ทางโทรศัพท์เครื่องมอนเครื่องไม่มอนนี่ก็บ่ได้เปลืองดอกเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ถ่ายคลิปมีแต่เบิ่ง คลิปตัวเอง แล้วก็ตอบ เว้านำตอบ คอมเมนต์ เอฟ ซี ทักมานั่นล่ะถามข่าวถามข่าวก็แค่นั้นแหละแม่หมอนเล่นโทรศัพท์บ่ได้มีหยังดอก เป็นจั่งใดแม่หมอน <coughs> สบายดีบ่มันทักมาก็ก็เขียนทักไปตอบไปเนาะพี่น้อง เพิ่นถามเฮามาเฮาก็ตอบเพิ่นไปคนเฮาเว้า เว้านำกันอืม บ่เว้านำกันก็บ่ได้คนถามคนเนาะเฮาสิเสยอยู่เออเพิ่นติ๊กมาถามได้ใดก็บ่ตอบเฮ็ดได้ใดก็บ่ตอบก็บ่เป็นนะพี่น้องเนาะ อืมเพราะว่าเฮาก็ งานของเฮาก็อยู่ในโทรศัพท์ ก็พี่น้องก็ทักมาโดยโทรศัพท์เขียนข้อความมาเป็นได้สู้ๆเด้อแม่มอน กินข้าวกับหยังกินข้าวแล้วบ่ก็ทักกันถามกันไปสั่นแหละพี่น้อง คนเฮา ก็บ่ได้สู้โทรคุยกันดอกก็น้อยนักคนที่โทรคุยกันก็ ก็บ่หลายปานใดดอก สี่ห้าคนโทรคุยกันธรรมดาทักทายถามสุขทุกข์บ่ได้คุยหยังดอก ตามสภาพการบ้านเมืองทางลาวเป็นแนวใดทางไทยเป็นแนวใด อืม ฝนตกบ่แดดบ่ ก็เบิ่งสังสภาพเนาะทางไทยทางลาว แม่มอนก็เบิ่งทางไทยก็วุ่นวายหลายเดียวนี่ก็ได้เบิ่งข่าวอยู่ โหอยู่สภาพทางนั้นเป็นแบบใด ก็เป็นตา โอ้ยเนาะ ก็ยากใจอยู่ การเมืองเพิ่น การเมืองบ่สงบ ประชาชนก็อยู่ยาก คือว่านั่นแหละ คนเฮาคือว่านั่นแหละ ฮักกันไว้แพงกันไว้รู้จักกันไว้ดีเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อยุ่งยากทางเบื้องนั่นสภาพเบื้องนั่นยุ่งยาก สภาพเบื้องนี้สำบายก็มาหาทางนี้เนาะ อืมคิดว่าโอ้เฮามีผู้เพิงโอ้ยังมีแม่หมอนเด้อยู่สะหวันนะเขตเซโน เฮาเรื่องผู้นั้นเรื่องผู้นี้อยู่ลาวก็ มาหากันได้เนาะพี่น้องอืมคนเฮาน่ะไปคนกินปลามาพี่กินข้าวสร้างพี่สร้างน้องสร้างมิตรไว้ละดีเนาะพี่น้องเนาะ อืมคนเฮาค่ะ อย่าไปสร้างศัตรูใส่กัน ฮักกันมีกำไร สร้างกันขาดทุนเพิ่นว่า ฮักกันไว้สามัคคีกันไว้ดีที่สุด ถึงเฮาสิบ่มีก็กำลังใจ ซอยกัน เบิ่งกัน แบบนั้นให้ที่พักพิง ได้เนาะ บ่มีปัญหา คนเฮา มีหยังกินกันไปบ่ว่ากินหยังก็กินไปแบบ เฮาเคยกินนั่นละ กินหยังก็อิ่มหมด เพราะแต่ให้มีข้าวกิน ข้าวนี่ขาดบ่ได้แซ่บกว่าหมู่หมดคือข้าวคือว่ากินหยังบ่เบื่อ กินข้าวบ่เบื่อพี่น้องกินอย่างอื่นเนี่ยเบื่อกินทุกมื้อบ่ได้อย่างอื่นข้าวนี่กินทุกมื้อบ่มีเบื่อกินข้าวนี่ กินได้ทุกมื้อ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง <laughs> คันเพิ่นว่าโอ้ยกินหยังบ่กินหยังแซ่บกว่าหมู่นะ คันไปตอบอย่างอื่นแซ่บแบบผิดแหละต้องตอบว่าข้าวแซ่บกว่าหมู่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นคำถ้วยกับว่าแม่น <laughs> กินข้าวแซ่บกว่าหมู่ กินแนวอื่นมันบ่กินซี้นกินปลาแซ่บบ่แม่นกินสเต็กสเต็กหยังแซ่บบ่บ่ผิดแหละตัวนั้นน่ะ จะไปกินทุกมื้อบ่ได้ดอกของแบบนั้น มีแต่กินข้าวทุกมื้อพ่อแม่เฮาพากินแต่น้อยจนใหญ่ ใหญ่ย้อนข้าวพี่น้อง ถ้าบ่มีข้าวคือตาย คันขาดข้าวก็ไปขุดเผือกขุดมันมากินแต่พ่อแต่แม่เฮาอึดหิวเนาะ ขุดก้อยมากินตางข้าวมันมาหนึ่งกินตางข้าว ที่ผ่านพ่อแม่เฮา เว้าสู่ฟังเนาะรุ่นแม่มอนก็ได้กินแป้งตางข้าวเลยได้ ช่วงปีมันอึดข้าวปีอึดข้าวนะ ปีน้ำท่วมแห้งๆช่วงปีได้หลายๆปีแล้วล่ะ กินแป้ง แจกแป้ง แจกแป้งให้ปลาซน ซื้อเอาสอบจะได้หาหกพันกีบเงินตะกี้ เงินที่อึดตะกี้ กระสอบหาสิบโลนะ หาสิบพันกีบ มาแล้วก็มาหนึ่งใส่น้ำตาลเป็น มาคั่นใส่น้ำตาล หนึ่งใส่หัวเต็มหัวแล้วพ่อแม่เพิ่นหนึ่ง พอกิน มื้อละสามหวดหรือหนึ่งแป้งอย่างกัน <laughs> หนึ่งมันจะได้กระเบิดมันจะได้กระเบิดโอ้ยคือใส่ข้าวถูกข้าวยากเนาะ ข้าวลำบาก ทุกมื้อนี้ลำบากบ่สบายบ่ ก็ ไผก็ตะกี้น้อยนึง ว่าทุกข์ก็ก็ ไผแน่น้อยนึงเนาะ สภาพบ้านเมืองเขาก็เปลี่ยนแปลงไปหลายบ่คือตะกี้ ตะกี้ไปไสก็ย่าง ไกลส่ำใดก็ย่างไปตลาดนี่ก็ไปขายของตลาดนี่ก็สุกสะล้อเต็มล้อเลยแม่หมอนตะกี้นะ เอาเครื่องปลูกอยู่ไร่อยู่สวนนะ มันบ่ใบตองบ่กล้วยบ่ หน่อข่าหัวข่า ใส่ล้อเลยแหละเต็มล้อสุกไปตั้งแต่ตีสาม ไปขายตลาดสวรรค์ พอดีไปฮอดตลาดก็มืดสลัวเสลีย แม่ค้าเพิ่นมาลัดซื้อเอา สู้ชีวิตแหละบ่มีก็คือสู้เนาะพี่น้องเฮาบ่มี เพิ่นได้ขี่รถถีบนี่ว่าคนรวยแต่คนผู้นั้นน่ะไผมีรถถีบมีจักรยานปั่นนะตะกี้น่ะ ผู้นั้นถือว่ามีที่สุด มีโทรทัศน์เบิ่งน่ะถือว่าเพื่อนหลังนั้นรวย <laughs> โทรทัศน์ตะกี้ก็ ขาวดำพี่น้องบ่มีดอกจอสีของมือนี่ เพิ่นมีก็บ่กล้าไปเบิ่งแล้ว ย้านเพิ่นบ่ให้ขึ้นเรือน <laughs> แค่ยังน้อยบ่กล้าไป ลำบากคันเว้าพื้นตะกี้ก็เบิ่ง ว่าแม่หมอนอยากมักพังแท้ๆได้ผู้เฒ่าคนเว้าอันพื้นตะกี้แต่ก่อนน่ะบ้านเมืองน่ะ
มันจะภาคตัวเรื่องพญานาค
มักพังแท้ๆได้เรื่องเก่าๆ เรื่อง พงศาวดารแต่เก่าเนาะ อยากพังเรื่องผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าสู่ฟังน่ะม่วน มักอยากพังในนั้น แซ่บบ่ตำถั่วบางสิ่ง
เพชร
เผ็ดซะบ่ พริกสีหมากไม่ใส่ แซ่บ แตงให้ใส่หมกแตงใส่หมกถั่วแซ่บ ปิ้งปลา มีแต่ซีนจะเบิ่งก็หามห่อนไม่ล่าม ไอ้เว้าก็เสยอยู่เจ้า เบิ่งงาง แซ่บบ่ปิ้งปลานะ
โอเคมีคิงเดี๋ยวลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
ต้องเอา เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้ออย่าลืม ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ให้ น้องคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อบาย